อือพ่อก็มาพ่อเอาเห็ดอัน อันผ่านบางไงเลยพี่น้อง นี่ ขาใหญ่ นี่ ปาด ต้น เคลียร์พี่วะ โอ้ย <laughs> ดึงแตกเบิดพี่น้อง สิมาเบิ่งอัน เดี๋ยวเคลียร์เบิ่งก่อนเนาะ ว่าไม่มีหมูอยู่ตรงนี้ไม่รู้ว่ามีบ่ เนี่ย นี่ดอกของใหญ่เลยนี่อันนี้ก็น่าจะแม่นนี่ว้ายว่าแล้วตัวนี้เกิดเป็นไม่กินกับพ่อเลย นี่เนาะ ดอกหนึงดอกใหญ่ๆโอ้ย ดอกใหญ่เลยพี่น้องเลยนี่ ตูมก็มีนี่ นี่ สามดอกใหญ่หนึงเลยนี่ สเกียร์เบิ่งไหมเนาะ